ก็ฟังคอมเมนต์หน่อย เอ้ย
เล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย
เดี๋ยว สารลงจะ
เนี่ยหน้าคนถ่ายเนี่ยนะเนี่ยหน้าคนถ่าย หน้าคนถ่ายเนี่ย
มันหล่อดีแหละ อันนี้ก็เล่นเกมหื่นนะครับดูครับ
เกมแท้เว้ยสัตว์ ตบหัวแม่งเลย
เอออย่าหักขา เรามาเล่นเกมไม่ได้เหมือนปั้มนะครับ
ครับโอ้กูว่ากูไม่เล่นมวยปั้มมากกว่าเล่นเกม
อึ๊บ
โหหน้าจอขาวไปแล้ว
เอ้ย
flashbang ฮะ flashbang
จอขาวครับ
โดน flashbang ฮะ
ใจเย็นๆครับ
ตูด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 
โอ้โห
ทำให้เครื่องร้อนยาก
ดับแล้วครับ
อะไรดับอะไรดับนุ้ย
คอมอ้าวไม่ใช่นี่ว่ะ
เกมมันโหลดแมปอยู่เฉยๆช้า
โอเค
ช้า ช้า ทำไมช้า อะไรวะทำไมช้า ไม่อยากเข้าเกมใหม่นะเว้ย ช้าทำไม ตลอดตลอดช้า เออขึ้นมาเมาส์หาย ถ่ายทำไมเนี่ยร้อน
<laughs>
โอ้ ไม่อยากเข้าใหม่อ่ะ ฝุ่นมาเกาะเต็มเลย
ฝุ่นก็กอดโทรศัพท์เต็มเลยโอ้
เกาะเมาส์กูด้วย
ฝุ่นเยอะแถวว่าที่นี่
หน้าจอกูนี่จะเป็นปลาจิ้ง
ฮึบ
ปลาไอ้ปลาต้องโก อย่างนี้โอ้โหเมาส์แบบเปื้อนมาก
มาดูคนทำความสะอาดเมาส์กันครับ
ทุยไอ้เหี้ยแม่งฝุ่นเข้าไปก่อเหี้ยเช็ดออกไม่เช็ดไม่ออกอ่ะ แบบตอนนั้นใช้เมาส์อันอื่นไม่ได้ใช้เมาส์นี้เพราะไอ้นี่มันก็ ออกมา ถ่ายหน้าคนดูทำไมวะโอ้ยร้อน
<laughs>
ชาติหน้าจะเกิดไหมทำไมกล้องมันกระตุกอย่างแล้วอย่า โอ้ช้าไป ไม่ติดกูโยนทิ้งไม่ติดกูโยนทิ้งไง
ได้แล้วหรือ จริงเหรอครับ
ล้อเล่น
<laughs> ดูแล้วครับรัวไวมากนะครับดูครับรัวไวมากเลย เสร็จแล้ว
เสร็จเหี้ยอะไรมึงดูดีๆ
ดูใหม่ครับดูใหม่ครับมันยังโหลดไม่เสร็จครับดูครับ
ดูอะไรดูทำไม มันเป็นเพราะหมอดแสงเงาอ่ะจะให้โหลดช้า แล้วก็ตกด้วยเพราะเครื่องไม่ได้แรงพอที่จะเล่นหมอดแสงเงาได้แบบเลยๆตอนนี้มันทำให้เครื่องแหลกมากเลยแม่จ้า เอา จอดับไปเลย
ดับอีกแล้ว
เอ้ยขอร้องอ่ะติดอ่ะ <coughs> ติดเป็นแมสติดอ่ะขอติดอ่ะ
ติดแล้วครับติดแล้วครับเย้
ติดแล้ว
ติดแล้ว
เสียงดังทำไม โอ้
คุณทำภารกิจอะไรเสร็จบ้างครับ ก็ฟังคอมเมนต์
เสร็จหมดก็เสร็จหมดแล้วอ่ะ
เหรอครับ
เสร็จหมดแล้ว
เอาเสกเฮลิคอปเตอร์มาหน่อยครับ
เสกไม่เป็นอ่ะเสกไง
ผมจำสูตรมันไม่ได้ครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับกูกด7พอ
โอ้โห ผมเล่นมาเป็น2 ปีผมยังไม่รู้เลยครับ โอ้โหจริงๆนะเนี่ยผมเล่นมาเป็น2
โอ้ย
ปีผมยังไม่รู้เลยมันทำได้
เป็นมอดครับมันเป็นมอดฮะ
อ้าวเหรอครับ
มันเป็นมอดฮะ
ผมโหลด mod ไม่เป็นเลยผมลง mod มาครับยังไม่เป็นเลย
โอ้โอ้มึง โอ้ ไม่ขึ้นวะ
มันเท่มากเลยโอ้โหก็เท่แบบไม่
พอไม่พูด อืม อะไรกด
โอ้คิดว่ากด F5 ไปโอ้กด5ไป
5ไหน
ไม่แบบ มันจะดูนอกอันเนี้ย
ไม่เอาดูแบบนี้ง่ายกว่า เฮียแล้วแม่งดีเจทำเอามือทำอะไรวะ
<laughs> มือ
มือที่แบบงอแหวะเงอะ ตรงนู้นเราจะไปตึกที่สูงสุดของมหานครนิวยอร์กเอ้ยไม่ใช่ซานแอนเดรส รู้สึก
มันชื่อเมืองอะไรนะครับ
ลอสซานโตส
ลอสซันโตส
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็น
นั่นแหละครับเอาอย่างนั้นแหละเอาแบบตอนเหมือนถ่ายหนังนี่แหละครับนี่แหละการถ่ายหนังครับ
แมวแมวแมว
โอ้โหเมฆ ตึกนั่นสูงชั้นฟ้าเลย
อะไรวะ Unlock for 5 key กูไม่ได้ใช้โทรศัพท์ฮะกูจะลงจอดฮะอีกนิดเดียวฮะกูจะลงจอดฮะอีกนิดเดียวฮะ
ถ่ายหนังครับถ่ายหนังครับเอาเลยค่ะ
กูจะลงจอด กูจะลงจอดแล้วกูจะลงจอดแล้วลง ลงโดยสวัสดิภาพต่ำเอียด
เสกปืนมาดิครับ ลงลงลงกด F F ลง F ลง F นั่นแหละครับ
ไม่ลง เป็นไรเนี่ยเป็นไร
<laughs> ผมรุ่นไปกับเกม
ลุ้นทำไมมันลงได้อยู่แล้วแหละแค่ตรงนี้ โอ้
<laughs> จบไปเพียงเท่านี้